จังหน่อยครับผมเกี่ยวกับมองยังไงกับการแก้ไขปัญหาของรัฐบาลนะครับผมในการแก้เรื่องสินค้าแพงไม่ว่าจะเป็นหมูเนื้อไก่ไข่ไก่และอื่นๆที่พาเหรดกันขึ้นราคาในช่วงนี้ครับ
คือว่ารัฐบาลเนี่ยแก้ปัญหาไม่ตรงจุดเนี่ย
อืม
เพราะอะไรมาออกมาตรการเข้มงวดกับเกษตรกรในการมาตรฐานในการที่จะต้องมีฟาร์มเลี้ยงสุกรซึ่งมันต้องใช้ต้นทุนเยอะ
ครับ
แล้วก็เกษตรกรเนี่ยเขาเลี้ยงแล้วมันขาดทุน
อืม
แล้วก็รัฐบาลเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรก็เฮงซวยไม่ได้ทำงานเลยขอประจานเลยว่าแย่สุดๆเกษตรกรเนี่ย สุกรเนี่ยมัน ตายมาตั้งแต่ปี 62 แล้วตายไป 3 ล้านตัวแล้วเป็นโรคระบาดจากอหิวาตกโรคนะคะจากแอฟริกา
อืม ครับ อืม
แต่เขาก็ไม่สนใจที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน อย่าว่าแต่สุกรเลยคุณรู้หรือเปล่าแม้กระทั่งวัว lumpy skin น่ะ วัวเนี่ยลูกน้องฉันเลี้ยงวัว50 ตัวนะตายไป25 ตัวเจ๊งไป1 ล้านบาทแทบจะฆ่าตัวตายอยู่แล้วตอนนี้
ครับ
แล้วก็ น้ำท่วม
อืม
อาหารที่จะให้วัวกินจะให้สุกรกินไม่มี อาหารเนี่ยมันแรงแล้วน้ำมันท่วมรากเลิกอะไรเน่าหมดหญ้าจะให้กินก็ไม่มีแล้วสุกรเนี่ยมันต้องแก้ปัญหาด้วยยังไงรู้ไหมมันต้องแก้ปัญหาด้วยที่รัฐบาลเนี่ยต้องไปบังคับไอ้บริษัทนายทุนที่มันขายอาหารหมูอาหารวัว
อืม ครับ
อาหารสัตว์พวกนี้มันขายแพงขึ้นราคา
อืม
รัฐบาลเนี่ยต้องไปจัดการกับไอ้พวก ขายอาหารสัตว์พวกนี้ด้วย เพราะตอนนี้เนี่ย คน เลี้ยงวัวลูกน้องฉันก็ไม่เลี้ยงแล้วเพราะเจ๊งจนหมดตัวจะฆ่าตัวตายไม่มีเงินจะลงทุนเลี้ยงแล้วกลัวไปจนตายเลยอ่ะ
อืม อืม
เลี้ยงวัวมาตั้ง25 ปีไม่เคยเจอโรคระบาดเหมือนปีนี้กับปีที่แล้ว lumpy skin แล้วก็ตอนนี้อาหารแพงมากหมูเนี่ยขึ้นมาโลละ 100ขึ้นมาโลละ100ไก่ขึ้นราคาอีกละพอแบบพอหมูแพงคนไปกินไก่ไก่ขึ้นมาโลละ
ครับ อืม
20อาหารทะเลแพงอีกละปลากระพงขึ้นมาโลละ
ล่าสุดไข่ไก่ก็ขึ้นแล้ว
20แล้วก็ ปรากฏว่ากุ้งตอนนี้ไม่มีกุ้งแล้วนะ
อืม
กุ้งขาดตลาดเลยเพราะว่า ช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาคนฉลองกันเยอะแล้วก็คนไม่ลงไม่ทำงานหยุดกันเยอะ
ครับ
ไม่มีกุ้งจะขายแล้วตอนนี้
อืมอืม
แม้กระทั่งผักก็แพง
ครับ
ไข่ก็แพงพริกขี้หนูเนี่ยโลละ300พริกขี้หนูอ่ะเมื่อวานให้ลูกแม่ครัวไปซื้อ
อืม
ทำให้ไปพันหนึ่งเพื่อมาทำแกงเขียวหวานหม้อหนึ่งอะนะ
ครับแม่
เขียวหวาน อะ ซื้อกินข้างถนนดีกว่าถุงละ50 บาท แล้วแม่ค้าผู้ประกอบการก็จะอยู่ได้ยังไง
อืม
เพราะอะไรเพราะว่ารัฐมนตรีว่าการเกษตรเฮงซวยฝากไปถึงประยุทธ์เลย บอส
ครับโอเคครับแม่
เพราะมันไม่ได้แก้ไขปัญหาเลยมันบอกว่าจะแก้ไขปัญหาชดเชย
อืมทีนี้
เงินค่าเสียหายให้เกษตรกร
ครับ
นะสิ้นปีจะมีเงินชดเชยให้เกษตรกร วัวตายป้าเนี่ย2 ตัวตัวละ20,000 2 ตัว40,000จนป่านนี้ผ่านมา1 ปียังไม่ได้เงินสักสลึงจากมันเลย
ครับอย่างการ
มันบอกว่าจะนำวัคซีนนำเข้ามาแก้ไขโรคระบาดให้กับเกษตรกร
อืม
จนป่านนี้ยังไม่ได้วัคซีนจากมันเลยเกษตรกรต้องหาเงินตัวเองกู้เงินเพื่อที่จะมาซื้อยารักษาสัตว์เลี้ยงที่ตัวเองเลี้ยงไว้มีต้นทุนเพิ่มขึ้นตัวละ500
อืม
บาท
โอเคโอเค
แล้วใครจะเลี้ยง
โอเคโอเคครับแม่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับก็คืออย่างการแก้ไขปัญหาของทางกระทรวงพาณิชย์นะครับผมเช่นการสั่งห้ามส่งออกหมูไปต่างประเทศเนี่ยครับผมตรงนี้คิดว่าจะช่วยตรึงราคาหมูไว้ได้ไหมครับ
ตึงไม่ได้ก็มันไม่มีคนเลี้ยงไงปกติคนเลี้ยงเนี่ย
อืม
ได้ 1,700 ตันแต่ตอนนี้คนเลิกเลี้ยงหมดว่ามันเจ๊งหมดตัวไม่มีเงินจะเลี้ยงเลี้ยงก็เจ๊งเหลือผลิตออกมาแค่800 ตันมันไม่พอไง
ครับ
ต่อให้งดการส่งออกมันก็ไม่พอรัฐบาลต้องออกมาตรการเลยที่จะสนับสนุนให้พันกับเกษตรกร
อืม อืม
แล้วก็ให้เงินเขาไปเลี้ยงแล้วเสร็จแล้วเนี่ยต้องไปบังคับไอ้บริษัทที่ขายอาหารหมูให้มันลดราคาแล้วก็ต้องลดราคาน้ำมันด้วยเพราะมันเป็นต้นทุนในการขนส่งทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันแพง
ครับ
คอกหมูที่เราจะไปซื้อ สิ่งก่อสร้างที่มาสร้างก็ขึ้นราคาคุณรู้หรือเปล่าขึ้นราคาทุกอย่างแม้กระทั่งอิฐ
อืม
ที่เราจะมาก่อสร้างคอกหมูก็ขึ้นราคา จากเราเคยซื้ออิฐก้อนหนึ่ง3 บาทเดี๋ยวนี้มันขึ้นมาเป็น7 บาทต่อก้อนคุณรู้หรือเปล่า
อืม ครับผมทีเนี้ยไม่ทีเนี้ยครับแม่ถ้าเราดูในเรื่องของนโยบายอีกอย่างหนึ่งของรัฐบาลหรือว่ากระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในเนี่ยครับผมที่มีการออกโครงการรถโมบายขายหมูไก่ในราคาถูกรวมไปถึงการจูงใจให้ประชาชนหันมากินไก่แทนหมูที่ราคาแพงเนี่ยครับแต่ล่าสุดทางสมาคมเลี้ยงไก่ก็ออกมาประกาศแล้วครับว่าจะขึ้นราคาไก่เพราะต้นทุนสูงเนื่องจากคนหันมากินไก่เยอะแบบนี้มันจะเป็นการแก้ปัญหาแบบผักชีโรยหน้าของรัฐบาลหรือเปล่าครับแม่
ก็มันแน่นอนอยู่แล้วว่ารัฐบาลนี้มันเฮงซวยมันจัดการบริหารจัดการอะไรมันเป็นการแก้ผ้าเอาผ้ารอดเท่านั้นเองแต่มันไม่มีความจริงใจกับประชาชนไอ้ที่ออกรถโมบายถูกมันไม่ได้แก้ปัญหาให้กับประชาชนทั้งประเทศมันแค่ไปเป็นจุดที่มันไปเพื่อไปหาเสียง
อืม ครับ อืม
เท่านั้นเองมันไม่ได้แก้ปัญหาให้กับประชาชนทั้งประเทศมันไม่ได้แก้ปัญหาระยะยาวสิ่งที่จะแก้ปัญหาระยะยาวคือคุณต้องไปแก้ไขมาตรการที่ไปบังคับให้ต้องสร้างคอกอย่างมาตรฐานที่มันต้องการเกษตรกรไม่มีเงินจะลงทุนที่เป็น10
อืม ครับ
ล้านจะไปที่ไหนมันลงทุนตามที่มันต้องการ
อืม
สองอาหารแพงต้น ค่าเดินทางแพงค่าขนส่งแพงมันบวกอยู่ในต้นทุนการเลี้ยงทั้งหมดแล้วเสร็จแล้วยารักษาโรค มันจะต้องเป็นคนนำเข้ามาแล้วมันอยากให้เกษตรกรไม่ใช่ให้เกษตรกรมาควักเงินต้องมีต้นทุนในการเลี้ยงหมูหรือวัวตัวละ500
อืม
บาทเนี่ย
อืม
ไม่มีเงินจะซื้อยาแล้วนี่คือปัญหาของเกษตรกรที่รัฐบาลไม่ได้เข้าไปแก้รัฐมนตรีว่าการเกษตรอ่ะ
อืม
สมควรปลด ฝากไปถึงประยุทธ์เลย
ครับโอเคครับแม่
รู้อยู่หรือเปล่าปลดได้แล้วไอ้รัฐมนตรีเกษตรรัฐมนตรีพาณิชย์อ่ะแก้ปัญหาไม่ตรงจุด
อืม ครับ แม่ครับอีกประเด็นหนึ่งที่ประชาชนให้ความสนใจอย่างมากตอนนี้ก็คือโรคอหิวาในโรคอหิวาหมูแอฟริกาครับผมประเด็นนี้มองยังไงครับผมต่างฝ่ายต่างโยนกันไปมาครับผมว่ามีบ้างไม่มีบ้างคุมได้บ้างคุมไม่ได้บ้างเนี่ยครับผมเรื่องนี้รัฐบาลโดยเฉพาะพลเอกประยุทธ์และรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องควรที่จะแก้ปัญหายังไงครับในมุมมองของคุณแม่
ก็มันโกหกตอแหลไงรัฐบาลมันโกหกตอแหลรัฐมนตรีมันโกหกตอแหลเพราะว่ามันกลัวบริษัทขายอาหารหมูจะเจ๊งและบริษัทขายอาหารหมูมันก็คือนายทุนที่พวกมันสนับสนุน
อืม ครับ
นโยบายต่างๆที่มันเอื้อนายทุนทั้งหมดเลยแหละ
อืม ครับ
แล้วก็เป็นยังไงเกษตรกรเลี้ยงหมูตายหาหมดนายทุนนั่นแหละมันก็นั่นแหละก็จะไม่ได้ผลประโยชน์ตกกับนายทุนที่เป็นผู้เลี้ยงแต่เพียงผู้เดียวนายทุนในประเทศนี้อันดับหนึ่งรวยอันดับหนึ่งที่เป็นเจ้าของบริษัทขายทั้งอาหารหมูขายทั้งพันธุ์หมู
อืมครับ
นั่นแหละมันได้ผลประโยชน์นี่แหละคือความเลวของรัฐบาลชุดนี้ที่ทำทุกนโยบายเพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับนายเจ้าสัวที่เป็นนายทุน
ครับ อืม โอเคครับแม่เดี๋ยวมาประเด็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของค่าแรงอะครับผมอย่างเรื่องปัญหาค่าเรื่องของค่าแรงเนี่ยครับผมคุณแม่ลีน่าจังมองยังไงครับผมอยากให้ช่วยเรียกร้องให้ประชาชนไปยังรัฐบาลหน่อยครับเพราะตอนนี้เรื่องของค่าครองชีพก็ขึ้นเอาขึ้นเอาแต่ค่าแรงก็ยังไม่ขึ้นอย่างนโยบายที่พรรคพลังประชารัฐเคยหาเสียงไว้ถ้าเกิดว่าทางแม่ลีน่าจังจำได้เนี่ยครับผมที่บอกว่า
ค่าแรงเนี่ยช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าต้องหยุดไปก่อน
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าขนาดเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นค่าแรงนะ
อืม
ผู้ประกอบการยังเจ๊งหมดคนตกงานกันเป็นสิบสิบล้านคน
ครับ
ถ้าสมมติมันมาขึ้นค่าแรงผู้ประกอบการมันจะไปไม่ไหวแล้วก็โรงงานต่างๆเขาก็ย้ายที่ผลิตเนี่ยไปเวียดนามหมดแล้วตอนนี้เรายังขึ้นค่าแรงไม่ได้
อืม อืม ครับ
มีอย่างเดียวที่รัฐบาลจะแก้ไขปัญหากับประชาชนก็คือเรื่องเข้าไปดูแลเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรผู้เลี้ยงวัวผู้เลี้ยงไก่
อืม ครับ
แล้วก็ลดราคาน้ำมันแล้วก็เอายารักษาโรคเข้าไปช่วยเหลือเขา support เขาเอาเงินเข้าไปช่วยเหลือเหมือนกับไปจ้างเกษตรกรเลี้ยงอ่ะมันถึงจะแก้ไขปัญหาได้
อืม ครับผม แล้วอย่างที่การหาเสียงของนโยบายของพรรคพลังประชารัฐอะครับผมที่บอกว่าจะขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเป็น425บาทหรือปตรี20,000บาทเนี่ยครับผมดูเหมือนตอนนี้ยังทำไม่ได้ครับผมอันนี้คุณแม่มองยังไง
ก็มันเป็นนโยบายตอแหลหลอกลวงประชาชนไงมันเป็นไปได้ยังไงขอให้ได้เลือกตั้งพอเลือกตั้งแล้วชนะได้เป็นรัฐบาลอำนาจอยู่ในมือประชาชนจะได้ไม่ได้ก็ช่างหัวมัน
อืม
ก็เป็นอย่างนี้พวกนักการเมืองอ่ะ ตอแหลกันแทบจะทุกพรรค แทบจะ
แทบจะทุกพรรค โอเคครับ
ใช่
ครับสุดท้ายครับผมถามสรุปคุณแม่ลีน่าจังอย่างนี้ครับผมมีอะไรอยากจะสื่อสารเพื่อกระตุ้นไปยังรัฐบาลให้รีบแก้ไขปัญหาโดยเร็วไหมครับผมเพราะตอนนี้ประชาชนก็เดือดร้อนกันอย่างหนักนะครับผม
ค่ะก็จะบอกรัฐบาลที่มีอำนาจอยู่ในขณะนี้นะคะเลือกตั้งคราวหน้า รับรองเลย คุณสอบตกแน่ไม่มีใครเลือกคุณ แล้วคุณอย่าหวังเลยว่าคุณจะกลับมาเป็นรัฐบาลอีก เพราะว่าเมื่อคุณมาเป็นรัฐบาลเนี่ยคุณไม่สามารถแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับประชาชน คุณทำให้ประชาชนลำบากตกงานอดอยากแล้วก็เงินก็ไม่มีแล้วยังต้องมาซื้อข้าวของแพงขึ้นมาเนี่ย
อืม
ซึ่งมัน เป็นเครื่องอุปโภคบริโภคที่สำคัญต่อชีวิตของประชาชนเนี่ย คุณยังไม่รีบแก้ไข คุณยังเอ้อระเหยลอยชาย เอาเงินงบประมาณแผ่นดินเนี่ยไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ตรงนี้แหละ อย่าหวังเลยว่าคุณจะได้กลับมา ฉันคนหนึ่งแหละที่ไม่เลือกคุณ